ในเรือมีคนอยู่ด้วยพี่ ตำรวจหรือเปล่าไม่รู้พี่เนี่ยผมว่าใครที่บอกพี่
ไม่โง่วะฮะเรือเราใหญ่กว่าตั้งเยอะมาลำนิดเดียวกลัวทำไมเข้าไปเลย
กองฉันจะลงไปหาเสียงนั่น
ลงไปไม่ได้นะคุณ คุณไม่เห็นเหรอพวกมันจะส่งไฟมาที่เราอ่ะเราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดรู้ไหม
กลัวมันด้วยเหรอทำไมคุณไม่คิดจะปกป้องสมบัติ คุณจะลงไปเอาก่อนที่พวกมันจะเอาไปคุณขวางพวกมันไว้
นี่คุณพูดบ้าๆน่ะเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบเนี้ยถ้าผมไม่ลงไปคุณก็ไม่ได้ลงไปอยู่ดีแหละ
อย่าไปเชื่อภาคินัย เจ้าต้องลงมา หาเรา เมธาวลัย ลงมาหาเราเดี๋ยวนี้
แม่คุณจะไปไหนหรอกก่อนแล้ว
ขัดขวางนี่นะไอ้พวกมารชีวิต คนจะร่ำจะรวยมันกีดขวางอยู่ได้
อย่าเพิ่งโผล่นะพี่มันต้องยิงซ้ำแน่เลยอ่ะ
มันจะฆ่าเราจริงๆเหรอผู้กอง
ผมว่ามันจะฆ่าเราสองคนปิดปากแน่เพราะว่าเรารู้มันมางมสมบัติใต้ทะเลอ่ะ คุณหลบนี่ก่อนนะอย่าเพิ่งโผล่มานะคุณ
ไปขับเข้าไปใกล้โชว์เข้าไป
แม่คุณยิงปืนมันไหม
ไม่ค่อยเป็นอ่ะฉันกลัวปืน
นี่คุณรับไว้เร็ว ตอนนี้คุณน่าจะกลัวตายมากกว่ากลัวปืนนะ เร็วสิ คุณเล็งไปที่เรือนั่นแล้วกันเดี๋ยวผมจะยิงไฟนั่นเอง
นี่ อุ๊ยยิงสเปซสปาได้ฉันยิงถูกเลยฉันยิงไม่ได้หรอก
นี่เมย์ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะคุณมีสติหน่อยสิตั้งให้มั่นการถ้าเกิดสติไม่มีมันก็พังเข้าใจไหม
โอเค ฉันจะพยายามตั้งสติ
เอาเฮ้ยส่องไฟไปเลย เอาเรือเข้าไปเฉียดเข้าไปเลยใกล้ๆเลยเดี๋ยวมวยยิงเผาขนไม้ร่วงทะเลไปทีละคนทีละคนเลย <laughs> เอาไปเลย
เจ้ามนุษย์ใจโหด ก็ทำเกินไปแล้ว ที่มาขัดขวางแผนการของเรา ยังมาบังอาจทำร้ายเมธาวลัยกับภาคินัย เจ้าต้องได้รับการสั่งสอน เมธาวลัยเจ้ายิงให้ถูกมันได้เลย ยิงเมธาวลัย ภาคินัยยิง
เฮ้ย เฮ้ยยิงเว้ยเฮ้ยยิง เฮ้ยเอาเรือเอาฝั่งเร็ว
ได้เลยพี่
เฮ้ยหันเรือกลับเร็วเร็วเร็ว
สมหน้า เจ้า ครั้งต่อไปก็โดนหนักกว่านี้แน่
ไหนคุณบอกยิงไม่เก่งไง ไม่สีแรกที่มันติดเกาะกันมานะเนี่ย
ไม่หรอกนะฉันรู้อย่างเดียวว่าฉันตั้งใจมากพอคุณบอกให้ฉันยิงนะมันก็มีอีกเสียงหนึ่งสั่งฉันฉันก็ยิงเลย
คุณนี่แน่มากเลยผมยอมรับคุณ แต่วันนี้เรากลับกันก่อนเถอะเมย์
เฮ้ยได้ยังไงผู้กองตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้วนะพวกมันไม่อยู่แล้วนี่หรือว่าคุณโดนยิงครั้งเดียวที่ขี้ขาดไปเลยฮะ ผู้กอง คุณ เฮ้ย คุณถูกยิงเหรอผู้กอง ผู้กอง นี่คุณอย่าเป็นอะไรนะ คุณอย่าตายนะ
ตั้งสติให้ดี สตาร์ทเรือให้ได้ กลับเข้าฝั่งเร็ว
ฉันทำไม่ได้หรอก
เร็วสิแม่
ฉันทำไม่
ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะตั้งสติก่อน
ฉัน คุณ
เร็ว
ผู้กอง ภาคินัย เจ้าคงเจ็บมาก ผู้กองเป็นยังไงบ้าง
สตาร์ทเรือสิแม่
สตาร์ทไม่ได้อะ
สตาร์ทเรือเราเข้ากันเลย
มันสตาร์ทไม่ได้ เฮ้ย เรื่องติดแล้ว ก็ติดแล้วนะสิ เจ้าจะมัวช้าอยู่ทำไม รีบพาภาคินัยไปรักษา แล้วผู้กอง
จะรอคอยถึงวัน ฟ้าดินดับ
ดูว่ามึงจะฆ่ากูไงฮะ
โอ้พี่เลือดไหลมากขนาดเนี้ยฉันว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะ
จะบ้าไปโรงพยาบาลไหนต้องลากคอเขาตารางไงไปพากูเข้าในเดี๋ยวกูพาหัวกระสุนออกเอง
โอ้พี่จะไหวเหรอเนี่ยเลือดขนาดเนี้ย
เฮ้ยสบายแล้วแค่นี้ไม่ชนะมือกูหรอก
โอ้พี่นั่งนู่นนั่งก่อนพี่
เจอหนักกว่านี้ยัง
เออ
เฉยๆ ใจหัวใจเยอะเว้ย เพราะที่สำคัญนะ พวกมึงอย่ามาปากป้อให้ใครรู้นะว่ากูโดนยิงอะ รู้ป่ะ
ครับดูครับพี่
หมดหน้าที่ของเราแล้ว เจ้าจัดการต่อสิเมธาวลัย ผู้กอง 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 ถึงฝั่งแล้วผู้กอง
ไม่เท่าไร คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคุณปลอดภัยใช่ไหม
นี่ ห่วงตัวเองก่อนเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะไปตามคนมาช่วยนะ
ไม่อย่าทิ้งผมไปไม่ ผมไม่ไหวแล้ว
โง่ ตัวเองจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้จักห่วงตัวเอง
ต้องตั้งสตินะเหมือนอย่างที่คุณสอนฉันอ่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไป
เอาแต่ห่วงนางอยู่นั่นแหละ รู้อย่างนี้ปล่อยให้เลือดไหลจนหมดตัวซะก็ดีหรอก
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ฉันไปนะผู้กอง เดี๋ยวฉันจะรีบมานะ
ระวังตัวดีๆนะเมย์
ภาคินัย ใครว่าความตายพรากความรักได้ ไม่จริง ไม่ว่ากี่ชาติกี่ภพ ความตาย ไม่เคยพราก ลบเลือนเจ้าไปจากหัวใจของเรา เรายังรักเจ้าเสมอ เรายังคอยห่วงใยดูแลเจ้าเสมอ อดทนอีกนิด เจ้าต้องปลอดภัยแน่นอน
ก่อน ก่อนตื่นก่อน ตื่นแล้วก่อนนี่เร็ว
เอา นี่
ก่อน
เดี๋ยว ทำไมมอมแมมอย่างเงี้ย
นี่ไม่ต้องถามเลยนะ ไปช่วยผู้กองมาสุดก่อนเร็วเราทิ้งพวยที่ทะเลก่อนเร็ว
เดี๋ยวเมย์ใจเย็นเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเมย์มอมแมมอย่างนี้
ผู้กองถูกยิงก่อนไม่ต้องถามแล้วรีบไปเร็วไม่ต้องหาไปเร็วเราไปจำอื่นก่อน
ฮะ เออเดี๋ยวเอาไปฉายก่อน
ตื่น เฮ้ยตื่นเร็ว
อะไร
อะไรเมย์เฮ้ยเร็วรีบไปหน่อยเร็วผู้กองถูกยิงแล้ว
ฮะ
เฮ้ยไปเร็ว
เร็ว
โอ๊ย
ไม่เป็นไรแล้วภาคินัย เจ้าเด็กโง่หน้าจืด กำลังมาช่วยเจ้าแล้ว เวลาของเราช่างมีน้อย ถ้าสิ่งที่เราวาดหวังไว้สำเร็จ เราจะได้อยู่กับเจ้าตลอดไป นิรันดร
นั่นใครนั่นน่ะ
ลาก่อน ภาคินัยยอดรัก เราได้ทำหน้าที่ของคนที่รักเจ้าสุดหัวใจ เราจะรอวันที่เจ้า ลงไปตอบแทนเราบ้าง
เฮ้ยกอนผู้กองเป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เมย์ผู้กองไม่รู้สึกตัวผู้กองครับผู้กอง
เฮ้ย เอาขึ้นไปข้างบนเถอะไปเร็ว
เร็วมาเร็วเร็วเร็ว
นี่เม ย์แต่ที่เรามาเมื่อกี้นะเราเห็นผู้หญิงคนนึงผมยาวมาก วิ่งหนีผู้กองสุด แล้วเธอก็ลงน้ำหาย
เป็นบ้าผู้หญิงที่ไหนก่อน
ไม่รู้ดิแต่ ผมเธอยาวมากเลยนะ
เฮ้ย ไปเอาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าแล้วลูกเราช่วยกันหน่อยพี่ท็อปเร็ว
เจ็บ ไหวแล้วเนี่ย
ขอให้โชคดีนะภาคินัย
เฮ้ยน้ำร้อนได้ยัง ก็เร็วสิปะโถเว้ย อ่ะรายการอ่ะไอ้ก้านมีดอ่ะ
อยู่นี่จ้าพี่โยงมีดได้แล้วครับ
โอ้ยแล้วมึงไม่เผาก็ด้วยวะ
ครับ
โอ้ แต่ละตัว ไอ้หวาน เจอไหมเล่าอ่ะ
พี่
เอามาเตรียมไว้ก่อน
เอาไว้ยังครับพี่โยง
ก็ร้อนแล้วก็เอามาเลย
เดี๋ยวจ้า
เอาดิ
ไม่เอาพี่ ฉันเสียวไส้ ให้หวังสิพี่
โอ้ไม่ฉันก็ไม่เอาให้ตีดีกว่าพี่
มึงจะจ่อไม่จ่อฮะ ฮะ แค่โลโซนอกกูยิงไฟแตกหมดเลยแล้วไอ้กัน
จ้าพี่จ้า จอกแล้วพี่ เอาแล้วพี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผู้กอง
ขอบคุณครับ
โชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่ห้ามเลือดได้ถูกวิธี ไม่งั้นคุณจะต้องเสียเลือดมากนะครับ
คุณเมย์คงทำให้นะครับ
คุณเมย์น่ะเหรอครับ โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเธอเก่งมากนะครับผู้กอง
เธอเก่งมากครับ นี่ เธออยู่ที่ไหนล่ะครับ
เธออยู่ข้างนอกกับเพื่อนของเธอครับ เธอกับเพื่อนของเธอช่วยกันพาผู้กองมาส่งที่นี่ครับ
เธอปลอดภัยดีนะครับ
คุณเมย์เธอปลอดภัยดีครับผู้กอง เพียงแต่เธอมี ท่าทีที่ดูเหมือนจะมีอาการช็อกอยู่บ้างเล็กน้อยครับผู้กองครับ
ช่วยบอกเธอด้วยว่า ผม
หลายชั่วโมงแล้วนะกรณ์
เอาหน่าเมย์ผ่าตัดมันก็ต้องใช้เวลานานเงี้ยแหละ นั่งเถอะ
จะการหนักไหมเนี่ย
เราก็ไม่รู้ส นะแต่ตอนที่เจอคุณหมอคุณหมอบอกว่าได้มีการห้ามเลือดไว้แล้วก็เลยช่วยได้เยอะ
ห้ามเลือดเหรอ ห้ามตอนไหนอะ
เอานี่เมย์ไม่ได้เป็นคนห้ามเลือดให้ผู้กองเหรอนี่เราคุณหมอแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเมย์เป็นคนห้ามเลือดให้นะ
เราทำไม่เป็นหรอกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาถูกยิงอะเขาไม่บอกเราเลย
เอาละเมย์ ผู้กองประสุทธิ์เนี่ยเขาอาจจะช่วยตัวเอง ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะ เมย์ต้องเล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
เราตามเขาไปดำน้ำ
เขาชวนเหรอ
เราแอบตามไปเองอะ เขาไล่เรากลับอะแต่ว่าเราไม่ยอมกลับ
แล้วไงต่อ
พวกมันสมบัติมาเห็นเข้า แต่ว่าเราก็ดื้อจะลงไปให้ได้ ห้ามแต่ว่าเราไม่ฟัง พวกมันเห็นเขา เขาถูกยิง เราไม่ตั้งใจนะก่อน
ใจเย็นนะเมย์นะ เรารู้เมย์ไม่ได้ตั้งใจ เมย์ไม่เคยตั้งใจสักที แต่นี่คือผลจากการที่เมย์เอาแต่ใจตัวเอง มันทำให้เกิดความเสียหายหลายครั้งแล้วนะเมย์นะ ถ้าเมย์คิดที่จะร่วมงานกับผู้กองประสุทธิ์เนี่ย เมย์ต้องฟังเขาบ้าง นะ
เราเสียใจก่อน เป็นไงบ้างคะ
เรียบร้อยแล้วครับ หมอฉีดยานอนหลับไว้ให้แล้วนะครับ ตอนนี้พวกคุณกลับไปก่อนก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าเราอยากเข้าไปดูอาการเขาก่อนนะคะ
ได้ครับ แต่หมอคิดว่าคงต้องให้คนไข้พักสักระยะหนึ่งก่อนครับ
เขาเป็นอย่างนี้เพราะช่วยชีวิตเรา เรานี่แย่จังเลยนะกรณ์
นะคะ
ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับ แต่ทางหน่วยมนุษย์กบเขาวิทยุรายงานมา นี่ผมก็รีบมาเรียนให้คุณป้าทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆ เธอไม่เป็นไรมากครับเพียงแต่ เธอ
เนี่ยเพิ่งฝันถึงคุณอารี ว่าเธอมาเตือนให้ดูแลคุณเมย์ดีๆเมื่อคืนนี่เอง บอกไปสิคะว่าคุณเมย์ทำอะไรอีก
อ๋อก็เธอฮะเป็นคนส่งผู้กองประสุทธิ์ไปที่โรงพยาบาลเอง
นั่นอะไร ทำไมจะต้องเป็นคุณเมย์ด้วย ไปดูดำดูดีอะไรกับคนพันนั้น คนอื่นไม่ต้องเยอะแยะ อย่างนี้ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย ต้องเรียนท่านแล้ว
ที่ผมรีบมาเพราะว่าเธอส่งผู้กองประสุทธิ์เรียบร้อยแล้วคิดว่าเธอคงรีบกลับบ้านนะครับ
ที่ถูกก็ควรจะรีบกลับมา หรือว่าไอ้หมอนั่นมันอาการหนักปางตายไปแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณป้า เพียงแต่ คุณแม่สิครับ เธอไม่น่าลำบากอดหลับอดนอนเลยนะครับผม เป็นห่วงเธอกลัวเธอจะไม่สบายไปด้วยครับคุณป้า
ท่านก็ยังไม่ตื่นซะด้วย เอาอย่างนี้ นายธง ไปตามคุณเมย์กลับมา เอามาจากโรงพยาบาลเลยนะคะ
คุณหนูเมย์ครับ เมย์ครับ
เรียกทำไมคะสองกลม
คือดูลักษณะเหมือนคุณหนูจะมีเรื่องนะครับ
นั่นน่ะสิหน้าอย่างนี้ซีดเดี๋ยวก็คนอดหลับอดนอนมาอย่างนั้นเนี่ย
คุณเมย์คะ ไปทำอะไรมาคะเนี่ยมอมแมมตายแล้วหน้าตาอิดโรยผมเผ้ายุ่งเหยิงอย่างนี้ไปทำอะไรมาคะทุนหัว คะ
ดำน้ำค่ะแล้วเจอพวกโจรนะคะเจอมันไล่ยิงเอา ผู้กองก็ถูกยิงเมย์ก็อย่างที่เห็นนะคะ
อีกแล้วเหรอครับคุณเมย์
โอ้ย ลมจะใส่ตายพูดออกมาได้หน้าตาเฉยออกไปดำน้ำกลางดึกเนี่ยแล้วก็ไปเจอกับโจรยิงกับโจรเนี่ยนะ
คุณเมย์ครับ ผมห่วงคุณเมย์มากนะครับแล้วผมก็ทราบเรื่องแล้วด้วยกำลังจะออกไปดูด้วยฮะ
คุณไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกค่ะฉันน่ะปลอดภัยโน่นผู้กองประสูติค่ะอาการปางตายเลยช่วยชีวิตฉันไว้ ไปก่อนนะคะขอตัวเหนื่อยมากค่ะไม่ไหวแล้ว
ป้า
ว่าแล้วไงผู้กองประสุทธิ์มันลากคุณเมย์เข้าไปในเกี่ยวข้องกับเรื่องเลวๆร้ายๆอีกแล้ว
คุณป้าฮะ ผมว่าคุณเมย์เปลี่ยนไปนะครับหลังจากไปฝึกเรียนดำน้ำมาเนี่ย
ก็ใช่นะสิโดนย้อมสมองป้ายอมไม่ได้ยอมเสียคุณเมย์ไปกับคนหยาบๆเถื่อนๆอย่างเงี้ยไม่ได้ จำไว้นะในธงยอมไม่ได้
ครับคุณป้า คุณป้าว่ายังไงผมก็ว่าตามคุณป้าฮะแต่ตอนนี้ผมขอตัวไปดูผู้กองประสุทธิ์ก่อนนะครับ
สอบสวนได้เรื่องยังไงรายงานท่านทุกสิ่งทุกอย่างให้โดยละเอียดเลย ตัวเองเป็นใครอ่ะบังอาจมาพาคุณเมย์ไปดำน้ำกลางดึก อยากตายไปตายคนเดียวสิ โห
อ้าวมาเยี่ยมผู้กองเหรอคะนายธง
ครับ มาเยี่ยมแล้วก็มา หาความจริงด้วยครับ คือผมต้องสอบสวนเรื่องนี้เองครับ
สอบสวนตอนนี้ผู้กองยังไม่ตื่นเลยค่ะแต่ว่าถ้าตื่นแล้ว ถ้ายังมีความรู้สึกว่าเพลียอยู่ก็คงต้องขอพักผ่อนก่อนนะคะ
หมอสั่งไว้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เธออะไร ระวัง ไม่ทำอะไร คุณเป็นไรหรือเปล่าไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร ระวัง
อ้าว นายธงไม่สอบสวนผู้กองแล้วเหรอคะ
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
อ้าว
แปลกค่ะ
ขอบใจมากสวี
ดูสิคะท่าน ทำอะไรบ้าๆหามๆนี้ถ้าเกิดคุณเมย์ถูกยิงว่าไง
โอ้สวีอย่าโวยวายไปหน่อยเลยนะ ก็ลูกเมย์ก็กลับมาโดยปลอดภัยแล้วนี่นะไม่ได้มีเรื่องอะไรแล้ว
ก็คราวนี้สิคะปลอดภัยแล้วคราวหน้าล่ะคะโห ยิ่งฝันว่าคุณอารีมาเตือนอยู่
สวีต้องแยกเรื่องให้ออกนะ ว่ามันเป็นคนละเรื่องคนละราวกัน
แต่ท่านคะ ท่านควรจะห้ามผู้กองประสุทธิ์ค่ะให้เลิกวุ่นวายคุณเมย์สักที
คนที่วุ่นวายนะคือลูกเมย์นะไม่ใช่ผู้กองประสุทธิ์
ถึงงั้นก็เถอะค่ะ ถ้าคุณเมย์ วุ่นวายอยู่กับคนที่ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว ชักนำไปในสิ่งที่มันจะเกิดอันตรายอย่างเช่นพาไปดำน้ำดึกๆอย่างเงี้ย จนเกิดเหตุจนได้
ลูกเมย์ตื่นแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงลูกสบายดี
ดีค่ะคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้าด้วยค่ะ
ป้าต้องห่วงค่ะ เพราะคุณเมย์ไปอยู่ใกล้ๆแล้วเป็นวุ่นๆอยู่กับคนที่ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวอย่างเขาเนี่ยป้าไม่ชอบใจค่ะ
ค่ะ ผู้กองประสูติเนี่ยเขาไม่เจียมเนื้อเจียมตัวนะคะป้า แต่ว่าเขาไม่เคยต้องการมายุ่งกับเมย์หรอกค่ะ เมย์เองค่ะที่ไปยุ่งกับเขาเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ
อ้างงานอีกแล้ว แล้วไปทำงานบ้าๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดถูกยิงคุณเมย์ตายขึ้นมาทำไงล่ะคะ
ตายเหรอคะ ก็ฝังสิคะหรือไม่ก็เผา หรือว่าจะปล่อยให้เน่าไม่ต้องฝังต้องเผาก็ได้ค่ะ
ดูสิคะเถียงคำไม่ตกฟากปกป้องคนอื่นอยู่ได้
มันเป็นเรื่องสุดวิสัยนะคะคุณพ่อ เมย์ไม่ได้ปกป้องผู้กองประสุทธิ์ค่ะ ผู้กองประสุทธิ์ต่างหากเขาปกป้องเมย์ จนเขาต้องโดนยิง เมย์รู้สึก สำนึกผิดนะคะ เมย์เสียใจอะที่เมย์ไม่เชื่อฟังเขา
เอาละเลิกแล้วต่อกันไปนะ ลูกเมย์ เที่ยวหน้าเที่ยวหลังก็ต้องคิดดูให้ดีนะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะลูกนะ
ค่ะ
นั่นจะทำอะไรคะ อย่าบอกนะคะว่าจะไปดูผู้กองประสุทธิ์ว่าใกล้ตายหรือยัง
ค่ะ ไปดูว่าเขาตายหรือยัง ป้าอยากให้เขาตายไม่ใช่เหรอคะ จะช่วยป้าดีใจคะ หรือว่าป้ามีคนช่วยดีใจอยู่แล้ว นะคะ
ดูเอาเถอะค่ะ ตั้งแต่ไปคบคนไม่มีสัมมาคารวะเนี่ย กล้าพูดจาถอนหงอกคนแก่แล้วนะคะ